เอาละ Tamago ครับ หลังจากที่ช่วงก่อนนั้นเนี่ย ผมไปทำแต่คลิปยูกิโอมารัวๆเลย ในที่สุดผมก็ได้วนกลับมาทำคลิป Shadowverse อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมีอัปเดตใหม่ ก็คือแพ็กใหม่ที่มีชื่อว่า Hero of Shadowverse ซึ่งแพ็กนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นแพ็กสุดท้ายของตัวเกมภาคนี้แหละ เพราะว่าในอีก 3 เดือนต่อจากเนี่ยทางไซเกมเขาจะไปเปิดให้บริการ Shadowverse ภาคใหม่ที่มีชื่อว่า ภาค World Beyond แบบนั้นนะเนาะแล้วเขาจะหยุดปั๊มการ์ดใหม่ให้ไอตัวเกมภาคเก่า ประมาณนั้น ซึ่งในแพ็กสุดท้ายนี้เนี่ย จากที่ผมได้ไปลองมาวันนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่นะว่าpower level ของการ์ดในฝั่ง rotation อ่ะมันเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งเลย คือ ไอตัวการ์ด Resurgence ทั้งหลายเนี่ยที่ย้อมแมวมาเนี่ย บางใบ up power ไปแบบโคตรเวอร์ ประมาณนั้นเนาะบางใบนี่อาจจะเป็น meta ใน Unlimited ได้เลยด้วยซ้ำมั้งถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ใน format นั้นนะแต่ก็เมื่อเทียบสเกลกันนะผมรู้สึกว่า Unlimited มันก็ยังแรงอยู่ดีUnlimited มันจะให้ประมาณเนี้ยส่วน Rotation ในแพ็คเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้ มันก็ถือว่าแรงในมาตรฐานของ Rotation เนาะแต่ก็ยังเทียบเท่า Unlimited ไม่ได้ประมาณนั้น แล้วไอ้ตัว deck ตรงหน้าเนี่ย Rally Royal ที่ผมเล่นประจำเนี่ยเนาะเวอร์ชันของฝั่ง Rotation น่ะมันเสีย finisher อย่าง Radiel ไป ซึ่ง Radiel น่ะมันถือว่าเป็น finisher ที่ ดีที่สุดของคลาสเนี่ย ดีที่สุดของ deck เนี่ย ซึ่งพอเสียไปปั๊บมันเล่นลำบากเลย เพราะว่า Radiel มันให้ removal แล้วก็ให้การ OTK ในใบเดียวเนาะ พอเสียไปปั๊บมันต้องหาการ์ดปิดใบอื่นมาประกอบร่างกันให้วุ่นวายอะแบบนั้นครับทำให้ผมไม่ค่อยปลื้มกับไอ้ตัว สถานะของ Rally Royal ในฝั่ง Rotation ในตอนนี้เท่าไหร่ ประมาณนั้น แต่ก็ได้การ์ดใหม่มานะเอามาแทนอย่างไอ้ตัว Resurgent Belian ไปเนี่ยที่ มันก็ มี Storm ในร่าง Evo เนาะเป็น5 Damage Storm แล้วก็เป็น taunt ให้ด้วยอะไรประมาณนั้นมี Evo ฟรี แล้วก็มี quest ของตัวเอง ซึ่งใน deck นี้ก็คือ ไม่ได้ ว่าไงเดียไม่ได้สำคัญอะไอ quest ของเบเลียนเนี่ยนะ มันมีไว้เฉยๆแค่นั้น แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เหมือนเอามาแทนตัว Radiel ให้เราอะนะก็คือเอเลนาใบนี้เอเลนาใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ถ้าเกิดว่าลงไปแล้วเนาะจ่ายหนึ่งแล้ว discard ไอตัว class card ตัวเองเนี่ยก็จะได้ฮีโร่ของคลาสตัวเองขึ้นมือมาเนาะไอพวก ไอตัวละครหลักทั้งหลายแหละในตอนช่วงแรกของตัวเกมอะอย่างอริสะหรือว่าเอริกะอะไรแบบนั้นซึ่งการ์ดแต่ละใบของตัวละครพวกเนี้ยมันก็แบบ อู้มีแต่ใบแรงๆคือบางใบเนี่ยแม้กระทั่งในยุคนี้ก็ยังแรงอ่ะ ถึงแม้มันจะผ่านมาประมาณแบบ2-3 ปีแล้วก็ตามนะ ซึ่งของรอยอนมันก็ได้เสกเอริกะขึ้นมือเนาะซึ่งเอริกะเนี่ยมันก็เป็น finisher อีกใบหนึ่งของรอยอนที่ ถือว่าเก่งอ่ะโคตรเก่งเลยด้วยซ้ำอ่ะแต่พอได้มาเล่น ในตอนแพ็กเนี่ยผมรู้สึกว่า เอริกะยังดีไม่พอว่ะ <laughs> ผมอยากได้ Radiel คืนอะเนาะอะไรประมาณนั้น ก็ เดี๋ยวไปดู gameplay กันกับไอ้ deck นี้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไง ผมมีการปรับ deck ให้ใส่ตัวเกลเดอร์ไปด้วย ใส่เกลเดอร์ใส่เคสแคร็กไปด้วย เผื่อในตอนกรณีที่แบบเจอกลายเกมเกมยาวอะไรแบบนั้นนะเนาะ เพราะว่าเราไม่มี Radiel ที่ฝ่าบอร์ดให้เราแบบอัตโนมัติแล้ว เพราะงั้นเคสแคร็กก็จำเป็นอันนี้ก็จำเป็นในการยื้อเกม อะไรแบบนั้น ไปดู gameplay กันว่ามันจะเป็นยังไง
過去を背負い未来をつかむ。
ผมยังไม่ได้อ่านเทคการ์ดเอลเลยแต่เห็นคนบอกว่า
鳥のお宿へようこそ。
ลาดิก้าแม่ง เก่งเวอร์มาก มิคาเอลขึ้นมือมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
芽生えた思いを力に。
คานอนเหรอ อันนี้
きっとあなたがお婿様。
คิดว่าน่าจะได้ใช้ Dashing ตอน turn 4 เอเลน่าน่าจะ หาโอกาสลงลำบาก มอนติก้าเก็บไว้ก่อน
神への忠誠、
受け止めて。
我に焼き付けよ。
ผมอยากเอา คานอนออก มันเอาไปแบบ ยกขึ้นยกลงแล้วได้ value ค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่อยากปล่อยไว้เท่าไหร่
ねえ、何して遊ぶの？
赤き花はたぎる。
เกลียดใบนี้จังเลย
その思いに応えよう。
ผมตั้งถอนส่วนมันได้ แต่ว่า อาจจะไม่โอเคหรือเปล่า อันนี้ดีกว่า
この世に嫌いかしら。
槍持つなら前のみを見よ。
受け止めて。
เทรดมันออก
冬が来る。
การ์ดเอลแต่ละใบแม่งแบบ ว่าไงดีอะมัน แต่ละตัวมันปล่อยไม่ได้
命
พอปล่อยแล้วมันก็จะยกขึ้นไปใช้งานอย่างอื่นต่อ แล้วยิ่งถ้าเรา
森の外はドキドキ
เคลียร์มันมันก็ได้ประโยชน์อีก อย่าง deck แคสเทลอันเนี้ย ไหนดูสิ
駒には駒で教えよう。
แรลลี่5 6 7 8
行くぞ。貴様の意志は伝えた。
เทรดออก แล้วก็อันนี้
虚しいこと。百戦錬磨の実力を。
แรลลี่10 turn หน้า มิคาเอลโดดมา แล้วก็ผมจะโยน เอเลนาลงไป discard Princess Julia ทิ้ง เอาเอริกามาใช้ เราอาจจะลง Dashing ไปเคลียร์บอร์ด ถ้าเขามีบอร์ดให้เคลียร์นะ แต่ถ้าไม่มีก็ ดูจำนวนแรลลี่ก่อนว่าถึง15ไหม ถ้าถึงก็อาจจะซัดเลย
ねえ、何して遊ぶの？
เขาการ์ดออกจากสนามไปกี่ใบแล้ว
いつかこの目に青葉の色を。
7 ใบ
木よりも鉄の武具。
อะไรวะเนี่ย Last Fanfare Return another ally follower or amulet into your hand โอเค
世界に光を届けます。
อันนี้ก็เป็นทอนให้ผม
神への忠誠、我に示す。
โยน ถ้าอย่างเนี้ย แรลลี่เท่าไหร่ละ12ใช่ปะ13 14 turn หน้าโยนเอริกาไปเป็น15เออ
粛清の定め、切り裂き。愛を知り、罰を知り。
อีโวนี้เลย ไม่ต้องรอให้มันตายเกิดละ
私の船になめるな。そこよ。
สองตาติดแล้วที่แม่งเจอคนไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ถ้าเป็นคนเล่นเอลเข้มๆนะ ป่านนี้ผมโดนซอยยับเลย ไม่ว่าจะจากอะไรก็ช่างอะเริ่มหลังมันไม่ควรได้เปรียบขนาดเนี้ยเวลาเจอเอล
退屈。溶かしてしまおうかしら。
โอเค เขาจะฮิวจนเลือดเต็ม อีโวแล้วได้อะไร Lethal Sting เนาะ Lethal Sting ให้เพิ่ม Max ไอ้ Max เลือดใช่ปะ Reduce Enemy Maximum Leader เอ้ย Maximum Defense เออโอเค เอาอย่างไง
びっくり仰天。
ก็คือเลือดเขาจะกลายเป็น
口を開いて受け止めなさい。
22 Max เลือดอะนะ แต่เลือดเต็มๆอาจจะแค่20เทรดออก
明るい方がいいはずです。
อ่ะฮะ
一時撤退する。
เอาอันนั้นออก
消えちゃう。
แล้วปล่อยพวกนี้ไว้เหรอ อืม
神への忠誠、我に示せ。
เออเอริกะ
なすべき剣、なされる刃。
normal summon ไอ้นี่ด้วย
愛の刻印。
大義のために。
ไทกิโนทาเมนิถ้าเป็นอย่างนี้
焼き付けよ。
เทรด
剣を拝せ。焼き付けよ。
เทรด
帰ろうかしら。
แล้วก็ อีโว
これで決める。
อีโวแล้วเราก็
何もかも今ここで。
โยนไอ้นี่ลงไป
お覚悟を。大義のために。
そこよ。
切ります。
แล้วเก็บไว้ turn หน้าเอริกาสลีกเราอาวิดา แต่อยู่ที่ว่าเขาจะมี อะไรมากันหรือเปล่านะ ถ้า taunt สักสองตัวก็อาจจะกัน เราได้
声は命の吐息よ。
อาเรียก็โดนKiller Instinct เคลียร์
ねえ、何して遊ぶの？
ไอ้นั่นก็ trade 1-3หรือเปล่าหรือมีอย่างอื่น Lethal Sting ใบที่สอง
いつかこの目に青葉の色を。
อืม ไม่รอดอยู่ดี อีกฝั่งไม่รอดอยู่ดี เป็นแต่ว่าใบที่สามเขาจะ สามารถนามมันทำอะไรได้ปะ ไม่น่า ฮะ ปล่อยเอ๊กะไว้เนี่ยนะ
根深む夜だけ生を忘れる。
อ๋อโอเคชนะแล้วแหละ <laughs> ยังไงต่อ สองมานา
芽生えた思いを力に。
คานอนคานอนทำอะไรได้
ポンポンポン。
คานอนอีโว
星のような道しるべに。
trade เอกะทิ้งแล้วฮิวใช่ปะ ยังไม่พ้น
諦めるわけには。
ยังไม่พ้นระยะ lethal ของเราอยู่ดีอะ เออ ก็
この世に闇を届けましょう。
โอ้มีอิจิเนนเซจังด้วยแต่ปิดด้วยอวิด้าดีกว่า
海の掟は私が決める。
お頭、お呼びですか？
อีโวแล้วกลายเป็น
奪い尽くして沈めてあげる。あくびが出るわ。バレちゃいましたか。
15 dam อืม พอเล่นแรลลี่ล้วนแล้วแบบ โอเคขึ้นเยอะ เอาจริงๆนะ คือผมลองพยายามต้นไม้แล้วแบบ อืม ไม่ไหวอะon paper ต้นไม้มันดูดีนะแต่ว่า พอเล่นจริงอะ <laughs> เล่นจริงแม่งเละเทะมากเลยมีดีใบเดียวคือเบเลียน เออมีดีใบเดียวคือเบเลียนไปไอพวกต้นไม้อะที่ใช้งานได้จริงอะ เททรา
過去を背負い未来をつかむ。
抗う心が掴んだ未来。
เออ ก็โอเคนะ ลองดูดิมือนี้
きっとあなたがお婿様。
สองมานาแล้วก็ยังไม่ทำอะไรเหรอ
受け止めて。
ตี
永遠の残
ลงตัวนั้นไป
愛の刻印。
ได้ไอ้นี่ ยังทำไอ้นั่นไม่ได้อะ ยังทำสี่ rally turn สามไม่ได้ ไอ้นั่น มันบอกว่ากิน Machina card ปาแล้วได้ Machina แบบ random จาก deck 2ตัวขึ้นมือ
ようこそ。
起動します。
ถ้าฟิลอย่างน้อย1ใบ summon 2 Assembly Droid Normal summon
愛を知り、
受け止めて。
罰を知り。
ตี
そこよ、
ตี
そこよ。
ตี
こんだけ盛ればほうきもあり。
より美しく。
ยังไงต่อ หืม
私が選んだ道よ。
โอ้ เอ๊ะใบใหม่มันบอกว่าฮิวทั้งบอร์ดเหรอ ฮิว1ใส่ leader heal 2ใส่ all ally Machina ทั้งบอร์ด เชี่ยเก่งจังวะ ลงไอ้นี่
駒には駒で教えよう。
อีโว
貴様の意志は伝わった。進め。
เราก็ตี เราจะได้
停止します。
จั่วการ์ดจากอันนี้
無給の勝利を刻む。進め。
โอเคได้
停止。
เอเลนามา ถ้างั้น turn หน้าเราก็เอเลนา อาสึกะชิโอริ discard ไอ้นี่ ลงโมนิก้า เตรียม set lethal ไม่สิ ไม่ใช่ lethal เตรียม burst damage ตอน6 mana ก็จะทำแรลลี่15ได้ เอริกาก็จะ ฟาดหน้า
言葉は呪い。
ค่อนข้างที่จะแรง
忌むべき魔物。鎮圧します。不変なんて聞き飽きた。
จินเจอร์
否定する。
ฮิว3เฟดแฮน
そんな手が。
มีต่อไหม ไม่มีเนาะ discard despotic
粛清の定め、切り裂い。
แล้วก็อสกาชิโอริ
おかえりなさい。
待ってましたよ。
เอาละ เราแรลลี่10เรียบร้อย
見せてやろう、百戦錬磨の実
隊長、任せてください。
เราชนไปเลยดีไหมนะ คือผมไม่อยากเสียเม็ด Evo Point ฮะ เพราะเราต้องเก็บไว้ให้เอริกะใน turn 6 turn 6แล้วก็อาวิด้าอีกตอน turn 7เพราะมันจะ burst คู่กับกาเวนได้ เพราะงั้นผม
槍持つならただ前のみを見よ。
buff ไอ้นี่ แล้ว trade ทิ้งซะ
呪いが解ける。
6 mana เขาทำอะไรได้อะ ผมไม่รู้เลยว่า deck มาคีน่าตัวเวอร์ชั่นใหม่ของไอ้อะไรนะ ของวิชน่ะเออมันจะออกมาทรงไหนเล่นคล้ายเดิมหรือเปล่า เออ ของเดิมมันเป็น Evo รัวๆแล้ว ลงไอ้ตัว
支配の先へ行きましょう。
โคโน โคโนวิชเออใช่ปะที่มันชุบ แล้วก็ Evo ทั้งบอร์ดเราให้ storm ด้วยหรือเปล่านะจำไม่ได้
支配の先へ行きましょう。
แต่ตอนนี้ไม่มีโคโนวิช ก็อาจจะ เน้นยิง damage ประมาณนั้นปะ
そこよ。
ใบนั้นทำอะไรได้
俺は使える。俺は使える。
พุทสอง recovery ขึ้นมือ
いってらっしゃい。
Leader ได้เอฟเฟกเมื่อเล่นมาคิน่าการ์ดยิงหนึ่ง damage ใส่ random enemy follower
終われません。まだ。
ฮะ เท่ากับว่า
神への忠誠、我に示せ。
ผม เอริกะไป
なすべきは剣、なされるは刃。
แล้วก็ เอาโมนิก้า trade ไอ้ตัวนี้
焼き付け。
ไอ้นี่ ก็ trade ไป
明日は続く。
เออ อสึกะชิโอริดีไหมนะ ไม่น่า คือได้ resource มันก็โอเคแต่แบบ เออ board space อะมัน ไม่พอ ถ้าผมจะเอา
何もかも。
ถ้าผมจะเอากาเวนเอาอสึกะชิโอริเอาทั้ง Killer Instinct แล้วก็ไอตัวโทเค็นพวกนี้ลงไปอะนะ เออผมต้องเลือกก็คือ เอา damage แล้วกัน
100を超え無窮の勝利を刻む。
大義のために好きだらけです。
鈍いね。
大義のためにお覚悟を。
ก็
大義のために
8
阻むなら押せ
10 14
押せ。
切ります。
อืม แล้วก็มี เอ่อ มี trap อันหนึ่ง ขัดเขาได้ทีหนึ่ง
これ地元で拾ったんだ。
行きます。
สี่ mana ทำอะไรได้
人は逆光を神秘と呼ぶ。言葉は呪い、忌むべき魔物。
เอีย ได้เป็นไอ้นั่นเนาะได้เป็น เรียกว่าอะไร ดีวายชิล
否定する。速さが足んねえか。
แถมเคลียร์หมดด้วยนะ
こんだけ盛ればほうきもあり。
輝きに勝るか。
แต่ว่า ผมแงะ Divine Shield ออกได้ อยู่หรือเปล่า
百戦錬磨の実力を。
神への忠誠、我に示す。
ก็ กาเวนไปแรลลี่20
無給の勝利を刻む。
นี่ไง แงะ Divine Shield ได้
焼き付けよ。天を拝せ。
เล่นอันนี้ดีกว่า เท่กว่า
お呼びですか？
ตีจินเจอร์
奪い尽くして沈めてあげる。あくびが出るわ。
อืม
出過ぎた真似を。連座を超えた。
โอเค โอ้แรลลี่โอเคกว่าไอ้นั่นจริงๆอะ โอเคกว่าต้นไม้จริงๆอะ
過去を背負い、未来を掴む。
五色絢爛、万花の鳳凰。
อันนี้ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา ไม่ได้อยากได้ แต่อันนี่ ไม่ใช่ดอกหนึ่งที่ดีเลย ผมไม่อยากทิ้ง dashing ด้วย เพราะงั้นถือไปก่อน คือเหมือนจะดีนะ ไอตัวเอเลน่าเนี่ย แต่พอเล่นจริงมันมีความรู้สึกขัดใจอะ
世界に光を届けます。
ขัดมือด้วย เออ ถ้า deck คุณไม่ได้ run class card ล้วนๆอะ เออ มันจะมีแบบสถานการณ์แบบนี้แหละ ที่เล่นเอเลน่าไปแล้วแบบไม่คุ้ม
おかえりなさい。
待ってましたよ。
อีจิเนนเซจัง discard ทิ้งไหมก็คงไม่ เออผมอาจจะ เกาเดอร์เก่าใส่
青に染まれ。
เกาเดอร์ผมใส่แค่ใบเดียวแต่แบบณสถานการณ์ตอนนี้ ไม่รู้สินะ
粛清の定め。切り裂いて。
จั่วสอง
おかえりなさい。
待ってましたよ。
โอเคอีจิเนนเซจังสองตัว ทีเนี้ย ใบที่ผมอยากได้ในตอนนี้ก็คือเคสแคร็ก ผมไม่รู้ว่าเขาจะตั้ง
待ってましたよ。
โลตั้งทอนอะไรมาไงเออ ถ้าไม่มีเคสถ้าไม่มีไอ้ใบนั้นอะเคสแคร็กอะมันก็จะ
おかえりなさい。
待ってましたよ。
แหกบอร์ดลำบากหน่อย ตอนนี้เขาแบบตั้ง turn 7 turn 8อะไรแบบนั้นมานะ ไอ้ตัวนั้นลงมาแล้วแรม
人滅の裁き、狂いはしない。
เท่าไหร่ละแรลลี่สี่
この地に浄化を。望まぬ繁栄、不動の結末。
แรลลี่สี่แรลลี่ห้า
駒には駒で教えよう。
6 7 8
貴様の意志は伝わった。任せてください。
6 7 8 9
粛清の定め、切り裂いて。
悲しみを断
อันนี้10เนาะ ตี ตี ตี
いってらっしゃい。いってらっしゃい。
เทอร์น่า เทอร์น่า มิคาเอลโดด 11แรลลี่ เอริกาลงไปเป็น12ยังไม่15
私の指揮に間違いなし。
โอ้ my god อันนี้ก็เป็นการที่ น่ารำคาญใช้ได้นะ เวลาที่เราสั่งตีไปใช่ปะ มันจะ
この世に闇は届きましょう。
ยิง2ฮิว 2
神への忠誠、
โอ้
我に示せ。
เดี๋ยวนะ ถ้าสั่งตีไป deal 2 damage ใส่ มัน แล้วก็ enemy leader ด้วยใส่มอนเรา1ตัว แล้วก็ enemy leader ด้วย แล้วจากนั้นเนี่ย ฮิว2เพราะงั้น drop เอริกาไปตอนนี้ไม่คุ้มแน่นอน ใช่หรือเปล่า
永遠の残光、愛の刻印。アジャク無双、俺の居場所だ。
ผมลองตัวนี้หน่อยดิ
闇は終わりない。
ใช่ นั่นแหละ
赤い接
ผมให้เขาฮิวอีกสักทีก็ได้นะ อาจจะเป็น มันจะเป็น move ที่ดีหรือเปล่าวะ เออ เขาจะฮิวเต็ม
赤い接
導いてみ
前のみを見よ、前のみを見よ。
見てけよ、百戦錬磨の実力を。
เขาจะฮิวเต็ม ก็เลยแบบ ไม่ควร
悲惨に暮れても私は王女。
もっと敬うべきですが。
こんな私を守ってくれるの。
ช่วยระเบิดบอร์ดเราให้หน่อยได้ไหม เออ ไอตัวนั้นก็ดี อุ้ย trade โมนิก้าด้วย อู้ อู้ trade โมนิก้าให้เราด้วย
神への忠誠、我に示せ。
Easy win แล้วปะ เออ
焼き付けよ。天を拝す。
เรา เอาอันนี้ออก Normal Summon เอริกะ แล้วไอเนี่ย ก็อีก10 damage เนาะ
逃すなよ、一年生。大義のために。未来に生きよ。
อีโว
これで決める。
何もかも今ここで。
อืม
見事です。
ถ้าเขาไม่ลงตัวใหญ่มานะผมว่าผมอาจจะปิดไม่ได้ <laughs> อ่า
血塗られた過去を超えてみせる。
โอเค